<laughs>
โวยแม่งมาไม่
เอา
โทษครับโทษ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 ครับโทษโทษ
อะไรครับพี่
พอดี มาตรงที่บ่งที่เบิกอะไรอย่างงี้พอดีก็เลยขับเลยมาหน่อยครับโทษที
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้เราจัดเลย
ไม่ตั้งใจครับไม่ตั้งใจโทษทีครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ครับ
ให้อภัยกันได้ครับเรื่องแค่นี้
เป็นไรบ้างไหมเป็นไรบ้างไหมเอากล่องซ่อมไหม
ไอ้เหี้ยพี่
เอาครับเอาเอาเลย
ไม่เป็นไรครับผม
หนึ่งหนึ่งสี่ห้าครับหนึ่งหนึ่งสี่ห้า เอาครับพี่เอา
รถพี่ก็พังเหมือนกันนะครับถ้างั้น ก็ต่างคนต่างชนรถรถพี่ก็บุบเหมือนกันนะครับ
เอาแล้วพี่จะถามทำไมครับพี่
เนี่ยรถพี่ก็บุบเหมือนกันครับ เอากล่องซ่อมมาได้ไหมถ้างั้นอ่ะอ่ะแล้วแล้วชนทำไมครับอันนี้
โทษทีครับโทษทีครับ อ๋อที่เบิกรถครับพี่ที่เบิกรถ
โอ้ โอ้ โห
ต้องขยับดิ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษทีครับโทษที
แรงนะอันนี้แรงกว่าเดิมนะ
ไม่ตั้งใจครับอันนี้เหยียบได้ไหมครับรถ
อุ้ย
เอาได้ครับได้ได้ได้ชิวๆครับชิว
อ๋อโอเคครับ
พี่เปายืนรถเพิ่งหนีพี่เปา พี่เปายืนรถเพิ่งหน่อยพี่เปา
ไปก็ขึ้นไปเหยียบรถกู เหยียบได้เนาะไม่เป็นไรเนาะโทษทีครับโทษที
พี่เปายืนรถเพิ่งหน่อยนะพี่ชาย
อะไรวะ
ยืนรถเพิ่งหน่อยนะพี่ชาย
เอาไปทำไมอ่ะ
โอ้โห เด็กยังไม่สนใจเลยอ่ะ
เอารถกูไปไหนนะโอ้ไอ้เหี้ยกูทำดีๆไอ้เหี้ยออปโป้ไอ้สัตว์
ครับพี่ครับ
ไอ้หลุยรถเป็นไรเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่
โอเค รถพังเอากล่องซ่อมไหม เอากล่องซ่อมไหม
หนึ่งหนึ่งสี่ห้า ครับ
ไปซื้อตรงนู้นนะครับนั่นนะครับ
โปโล ขอไอ้นี่หน่อยเหล็กเหล็กหน่อย
ไอ้หลุยเดี๋ยวเอา
ได้ได้
ขอ
กล่องซ่อม
ได้พี่ได้
เหล็กหน่อย
ให้พี่หน่อย
ได้ได้
ขอเหล็กหน่อย
นะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากล่องซ่อมคืนให้พี่หน่อยนะหนึ่งสี่แปด
โอเคครับพี่ โอเคครับพี่โอเค
โอ้
สองเออเดี๋ยวพี่ได้ที่หนึ่งสี่แปดสอง
เราจัดเลย
โอเคครับพี่โอเคครับ
ไอ้ไอ้หลุยที่นี่มันไม่ใช่แลนด์มันมีแต่แก๊งเรายืนไม่ใช่เหรอวะ
ครับคนสวย
ฮะไอ้หลุย
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
ได้เลยครับเอาข้าวสิบกล่องครับแล้วก็กล่องซ่อมสิบกล่องครับแล้วก็
เออแล้วแล้วแก๊งเทียวอยู่ไหนวะ
รอเลยครับ
แพลตินัมสองเหรียญครับเอ้ยสองอันครับ
อะไร
ได้เลยครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม
อะไรอะไร
ขอบคุณครับ
รอเลยครับ
สวัสดีครับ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  ซื้อมาเยอะด้วยก็แบ่งด้วยก็ดีครับ แหมถ้ามันตอบนะมันไม่ตอบกูวะ
ครับพี่คุยผมมาครับ
เอาคุยกับหลุยครับบอกว่าให้หลุยซื้อกล่องซ่อมมาเยอะ
อ๋อถามดูถามดูครับถามดูถามดู
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ดูครับนึกว่าคุยด้วย
ไอ้หลุยตอนแรกกล่องซ่อมกูมีแปดตอนนี้เหลือเจ็ด มันหายไปไหนกล่องหนึ่งวะนึกไม่ออกเหมือนกัน
หายไปไหนพี่ หายไปไหนเนาะ
มันน่าจะแบบมีคนแบบมีตังค์ซื้อแล้วมันก็ไม่ยอมไปซื้อเองอะไรเงี้ยมันก็มาง่ายๆอะไรเงี้ยเห็นว่าง่ายไง ง่ายทุกเรื่อง
อร่อยพี่เอากล่องซ่อมไหมพี่ เอาเอากล่องซ่อมไหมครับ
คุยกับใครครับ คุยกับใครก็บอกชื่อด้วยครับถ้าจะคุย
เออพี่ครับเอากล่องซ่อมไหมครับพี่
คุยกับใครครับ
เราเรากล่องซ่อมมาเลขอะไร
เอ่อหนึ่งหนึ่งสิพี่
นี่นิกกี้เหรอ
เอาไปไปหนึ่งแปดสี่ฮะ
ใช่พี่
ไอ้หลุยหลุยปลดล็อกรถให้พี่หน่อยดิหลุยน้องปลดล็อกรถให้พี่หน่อยดิ
อ๋อพี่
โอเค โอเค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 โทษทีโทษทีโทษที
หลุยหลุยหลุยน้องปลดล็อกรถให้พี่หน่อยปลดล็อกให้พี่หน่อย พอดีพี่เห็นรถมันพังนิดนึง
พี่เปาครับพี่เปาพี่เปา
อืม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 
เออพี่เปามีกล่องซ่อมไหมพี่
ไม่มีอ่ะไม่มี
โอเคครับพี่ก็จะขอยืมมาซ่อมรถครับพี่รถพังอยู่ละ
หลุยไปซ่อมให้ละ ถ้าหลุยแบบไอ้นี่นะเว้ยถ้าจะแบบเจ้าของกล่องซ่อมใครหลุยก็ไปซื้อตรงนู้นอะเห็นปะที่เป็นรูปโดนัทอะมันก็แบบมันแค่สองพันห้าเองเว้ยมันไม่ได้แพงหรอก
อ๋อโอเคครับพี่
พี่เปาครับพี่เปาครับพี่เปา
เออว่าไป
เออเออแล้วผมพังเหรอพี่ซ่อมให้หน่อยได้ไหม
โอ้โห
ซ่อมเองนี่ครับ
โอเคพี่โอเคพี่แจ๊คมีกล่องซ่อมป่ะพี่
จะให้ลากไปไหมหรือว่ายังไงครับ
ซ่อมไม่ได้ครับพี่
ต้องลากไปไหมหรือว่าไงฮะอันนี้ ต้องลากให้ไหมครับหรือว่าไงเอาเชือกมาต่อแล้วลากไปได้เลยไหมครับหรือว่าไงครับอันนี้
ปัด พี่มีเบอร์คนลากไหมเนี่ยพี่
ไม่มีครับ กูหลุดเลยเฮีย แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเอาน้ำก่อนแป๊บนึงนะ
มาพี่เปาเรียกอะไรครับพี่เอาจบจบเดี๋ยวครับพี่เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรเรียกอะไรครับ เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไร
แป๊บนึงเมื่อกี้เหม่อมา
เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรจะได้จบจบกันนะพี่
แป๊บนึงครับเสียง AirDrop มันมา
อ่าได้ครับได้ได้อ่ะ ไม่เอาผมไปนะครับพี่ถ้างั้นอะ
คุยกับใครครับคุยกับใคร
อ่ะพี่ผมเรียกพี่ไงพี่เปาเนี่ย
ครับทำไมครับ
เอากล่องซ่อมมาพี่เลขอะไรครับจะได้จบๆกันนะพี่ จะได้เนี่ยแยกย้ายกันไปแลนด์
แล้วถ้าถ้าให้มาแล้วมันไม่ใช่กล่องซ่อมครับ
กล่องซ่อมอยู่แล้วครับพี่
แล้วถ้าไม่ให้กล่องซ่อมเหรอครับถ้ามันไม่ใช่กล่องซ่อมแล้วครับ
มันไม่ใช่กล่องซ่อมมันจะเป็นอะไรพี่ระแวงเกิน
แล้วถ้ามันไม่ใช่กล่องซ่อมแล้วครับ
พี่ก็ระแวงเกิน
คนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจอยู่แล้วครับอันนี้
โอ้โหพี่มองผมงี้แล้วไงเดี๋ยวนี้มองโบเกินเกินพี่
มันรู้ว่าไม่รู้จะให้อะไรมาครับบอกเลขไปครับ
ผมอันนี้กล่องซ่อมเนี่ยพี่เรียกอะไรครับพี่
จะให้อะไรมาครับ
กล่องซ่อมมาพี่กล่องซ่อมกล่องซ่อม
ไอ้หลุยมึงเอาแทนดิกระเป๋ากูเต็มว่ะ
อ้าวเมื่อกี้พี่บอกมีเจ็ดกล่องไม่เหรอพี่พี่โกหกแล้วเนี่ยโอเคพี่เป็นผู้ใหญ่พี่โกหกผมไง
เอา
โอเคเป็นเด็กแล้วมันล้อเล่นได้ไงโอเคไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไงโอเคเออเป็นผู้ใหญ่แล้วมันโกหกโอเค
เลขอะไรครับพี่เลขอะไรครับพี่เลขอะไรเลขอะไรครับเลขอะไรครับพี่อะ
เป็นเด็กมันโกหกได้เว้ย
เลขอะไรครับพี่เลขอะไรครับพี่เลขอะไรครับพี่เลขอะไร
เป็นผู้ใหญ่มันโกหกไม่ได้เว้ยหลุยหลุยมึงจำไว้นะไอ้หลุยโตมาโตมาไม่โกหกเหมือนพี่นะเว้ยไอ้เหี้ยกูเป็นคนโกหกไอ้สัส
เลขอะไรครับพี่เลขอะไร เลขอะไรครับพี่เลขอะไรครับพี่เลขอะไร
อืมจำไว้เหี้ยเป็นผู้ใหญ่อย่าเล่นโกหก
เลขอะไรครับพี่ชาย อ่ะผมจะได้ไอ้นี่ไงพี่ผมจะได้ไปแบบไอดงไอดอผมได้ไง
ก็ไปดิครับเวลาเหลือต้องแปดนาที
เลขอะไรครับพี่เลขอะไรผมจะได้ให้นี่ไงพี่ผมจะไปกระดาษกลางครับพี่
เลขอะไรครับโทรศัพท์เหรอ เลขอะไรครับอันนี้
กระเป๋าครับกระเป๋าเลขอะไรครับ
แป๊บนึงนะครับขอดูก่อน ปุ่มเปิดมันพังพอดีครับตัวทีมันพังพอดี เปิดกระเป๋าไม่ได้
งั้นงั้นผมถ้าพี่ถ้าพี่โทรผมหลังจากนี้ผมไม่ให้แล้วนะพี่
ไม่เอาก็ได้ครับไม่เป็นไร
เอาไหมครับพี่สรุปไม่เอาใช่ไหมพี่
เอาอะไรครับ
กล่องซ่อมเนี่ยครับพี่ผมจะให้พี่ทีเดี๋ยวผมจะไปแล้วเนี่ยพี่เอาผมก็คือตามแลนนี่ไงตามที่พี่บอกไง
ไอ้หลุยกระเป๋ามึงอะไรหลุยบอกเขาไปดิ
กระเป๋าเก้าศูนย์เจ็ดครับพี่
ไม่ผมยืมพี่ไงผมต้องเอ้ยผมขอพี่ผมต้องให้คืนพี่หรือเปล่า
หนึ่งสี่แปดสองครับหนึ่งสี่แปดสอง
โอเคครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอานะครับพี่
โอ้โห โอ้โห
เขาให้อะไรพี่เปามาวะไอ้จอย
ให้เฮียล่ะ ให้ดิสยังไงล่ะไอ้สัตว์
<laughs>
อันนี้เดี๋ยว ไอ้หลุยไอ้หลุยเห็นดิสต่อหน้าใช่ป่ะดิสต่อหน้าใช่ป่ะ story ยังไม่จบใช่ป่ะ เออดิสต่อหน้าอันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่า บี เค นะแต่จะไม่แจ้งนะแต่ว่าถือถือว่า breaking นะแต่ว่าอันนี้จะไม่แจ้ง แต่เก็บไว้คุย หนึ่งแผล หนึ่งแผล อันนี้บอกเลยว่าหนึ่งแผล จำไว้ว่าหนึ่งแผล แต่เป็นแผลไม่ได้แผลแก๊งนะเป็นแผลส่วนตัว อืมถือว่าล้อหลอก แล้วมาบอกว่ากูไม่เป็นผู้ใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้นะดูดิแล้วดูมันทำ พี่ก็ร้องเกินโอ้โห กูก็เล่นสามโลไหม กูรู้ว่ามันบิดลง stream กูรู้อยู่แล้วมันลงสามทุ่มกูรู้มันมาหกโมงลงสามทุ่ม ทำไมกูจะไม่รู้
ขวา
กูรู้หมดแหละ
เอาไปแล้ว
โอ้โห
เอาหลุยทำลาย
กูรู้หมดแหละ
เอ้าหลุยหายเอ้ยอดับ
ไอ้ดับฟรี
เอาไปแล้วเข้าไอ้ดับเพื่อน
จะขึ้นปืนราคาพี่เปา
ขึ้นได้ยัง
เออขาดแค่กล่องแก๊งเนี่ยพี่รอน่าจะหลังเที่ยงคืนนะพี่
ไอ้ดับนะบัส
โอเคครับ
ไปลูกหนึ่ง
กูรู้หมดแหละมันมาสามทุ่มมันมาหกโมงแล้ว
พี่เปาครับพี่เอา
ไอ้เฮียโป้ไอ้เฮีย มันมามันมันจะมาหกโมงเย็นเลิกสามทุ่มทำไมกูจะไม่รู้ตามสไตล์มันอ่ะ
พี่เปาด่าผมทำไมอ่ะ โอ้ยโทษครับพี่
มันก็พักแล้วถ้ามันไม่มีอะไรมันก็จะพักถ้ามี story กันเล่นยาวทำไมพี่จะไม่รู้นิสัยมัน อืม
พี่เปาอะไรครับพี่
ฮะ
ทำอะไรครับพี่ ทำทำอะไรครับพี่
นั่งดูคน หายไปต่อหน้าต่อตาครับ
ชูชักชูชูชาชาชา ชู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 ชา
บี เค ครับ บี เค อันนี้ บี เค พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาต่อ
คืออะไร บี เค คืออะไร หน่อยเธอมาคุยกับพี่เปาหน่อย พี่เปาอันนี้เวนดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ